สวัสดีครับ มาพบเจอกันอีกแล้วครับกับ ทองเงินน้องไอด้านะครับ วันนี้ พาน้อง มากินหญ้านะครับ มา เดินเล่นนะครับ กับบรรยากาศเย็นๆนะครับ วันนี้อากาศ ดีมากๆเลยนะครับ ช่วงอากาศเย็นๆนะครับ อยู่ ที่สวนคดนะครับนี่ครับพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ฝนก็ ทำท่าจะตกมานะครับแม่ๆ พาน้อง ไอด้าและควานใหม่นะครับ มาฝึกหัดนะครับ ฝึกหัด ขี่น้องไอด้าด้วยนะครับ แล้วก็พามาออก กำลังกายนะครับ มากินหญ้านะครับ ระวังเหยียบตะปูลูก ระวังเหยียบตะปูนะหน่อยตะปู ปลาตรงนั้นนานๆได้กินทีนะครับ ว่าหญ้าอย่างนี้ส่วนมากแถวภูเก็ตเยอะนะครับ อยู่แถวนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ดูคำใหญ่เลยนะครับปลาทองเงิน อันนี้ก็จะ เอาไว้นะครับ กาก็ปลูกนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ปลูกครับ เราจะ ไม่ให้ ชาวชาวเลี้ยงวัวนะครับ หรือคนเลี้ยงวัวปกติ ถ้าให้เขาตัดก็จะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เราจะไว้ให้น้องช้างนะครับ ไว้น้องช้างไว้ กินนะครับ เวลาช่วงเย็นๆนะครับ อากาศเย็นเราก็จะปล่อยเล่นนะครับ เดิน เดินเล่นนะครับ เพื่อจะให้น้องคลายเครียดนะครับ นี่ถ้าว่า ให้ชาววัวนะครับ หรือเจ้าของวัวมาตัดนะครับ จะไม่ขึ้นเลยนะครับ เหมือนเหมือนอยู่ข้างในนู่นนะครับ อยู่ในศูนย์ค้นนะครับนี่ครับ เจ้าของวัวหรือ น้องที่เลี้ยงวัวนะครับ จะตัดเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับนี่ครับปกติจะเยอะนะครับ เพราะตรงนั้นเขาไม่ห่วงนะครับ แต่ตรงนี้ควาน ควานลินนะครับห่วงไว้นะครับ เพื่อจะให้น้อง เอาไว้ กินตอนเย็นๆนะครับ และเดินเล่นนะครับ เดินออกกำลังกายคลายเครียดนะครับ ก่อนจะ ไปอยู่ในโรงในบ้านนะครับ เราก็จะพาน้องมาเดินเล่นแบบนี้กินหญ้าเล่นไปนะครับ ว่าจะ ค่ำนะครับ วันนี้ บรรยากาศทำท่าฝนจะตกมานะครับ เมื่อกี้ มืดตึ๊บมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะ จางๆนะครับ มี นี่ครับสายลุงนะครับสายลุงกำลัง สายลุงลงด้วยครับ สัญญาณว่าน่าจะไม่ตกนะครับ หรือจะตกหนัก ป้าโอ้น้องไอด้าเดินไปไหนนู่น ป้าตรงนั้น คำใหญ่เลยนะครับแม่แม่ ทองเงินมานี่มานี่ถอยถอยไปนั่นถอย ทองเงินถอย ถอยทองเงินถอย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  ถอยถอยถอยมานี่ถอยมา ถอยมามามา มามา ฝั่งนู้นจะปูจะเยอะครับ โอเคครับ ตอนเย็นเราก็จะพามาเดินเล่นนะครับ ทุกวันนะครับ จะให้น้องควาญนะครับ มาขี่ให้คุ้นเคยกับน้องไอด้าด้วยนะครับ เป็น ควานใหม่นะครับ เราก็ต้องฝึกแบบนี้นะครับ เราก็ต้องฝึกแบบนี้นะครับ เพื่อจะให้ชินและก็ให้ เข้าใจและก็ รู้นิสัยของช้างและช้างก็จะรู้นิสัยของควานเนาะเราก็ฝึกไป แบบนี้นะครับ เพื่อจะให้คุ้นเคยนะครับ เพื่อจะให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับทั้งช้างและ ก็ควานนะครับ พอขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปเรื่อยๆก็จะรู้กันเองแล้วก็จะ คล้ายๆกับจะชินกันคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็ เพิ่งเลิก เลิกเรียนมาก็มาขี่ช้างนะครับ เพื่อจะ ให้คุ้นเคยกับน้องไอด้านะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ เราจะพามาเดินเล่นแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ เพื่อจะคลายเครียดนะครับ เพื่อจะให้น้องช้างคลายเครียดนะครับ ไม่อยู่กับที่ วันละ ชั่วโมงกว่าหรือสองชั่วโมงนะครับ เราจะปล่อยให้น้องเดินเล่นนะครับ เดินกินหญ้า เล่นนะครับ เพื่อจะให้น้องไม่ให้น้องคลายเครียดนะครับ เมื่อกี้ก็ เดินออกออกกำลังกายมาแล้วนะครับ เดินออกกำลังกายรอบนี่ครับ รอบ รอบตรงนี้มาแล้วนะครับ เดินรอบตรงนี้พวก มารอบหนึ่งแล้วครับ แล้วก็พาน้องมากินหญ้าตรงนี้ครับ เราก็ต้องพาน้องออกกำลังกายด้วยนะครับ เพราะว่า ยืนอยู่แต่กับที่ก็ไม่ดีนะครับ จะทำให้น้องไม่สบายเร็วนะครับ หรือจะทำให้น้อง คล้ายๆน้องจะ คลาย ถ้าได้อยู่แบบนี้จะคลายเครียดด้วยนะครับ วันละชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็ยังดีนะครับ ว่าตอนนี้ ป้าทองเงินไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช้างตกงานนะครับ จะอยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะครับ แต่น้องไอดานะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ จะไปไปมาๆอยู่นะครับ จะได้เดินเดินบ่อยนะครับน้องไอด้า น้องไอด้านะครับ อร่อยไหมไอด้า หากินหญ้าก่อนนะครับดู ปกติจะปล่อยน้องไอด้านะครับแต่ ควานลินอยากให้น้องควานนะครับขี่เพื่อจะให้คุ้นเคย ช้างช้างก็จะได้คุ้นเคยควานด้วยนะครับ เราก็จะฝึกนะครับฝึกช้างให้รู้จักควานนะครับฝึกช้างฝึกควานให้รู้จักช้างด้วยนะครับ จากนั้นก็ให้ฝึกทองเงินได้แล้วนะครับทองเงินก็รู้นิสัยน้องควานแล้วนะครับต่อไปก็ให้มาฝึก น้องไอด้านะครับ เพราะว่าก่อนจะขึ้นหรือก่อนจะขี่นะครับเราก็ต้องมาฝึกก่อนนะครับฝึกแบบนี้นะครับ ฝึกให้คุ้นเคยนะครับ เพื่อจะมาให้ ให้ ถ้าว่าไม่ใช่ควานน้องช้างก็จะไม่ไม่ค่อยให้จับนะครับหรือจะ คล้ายกับ จะไม่ค่อยให้จับแล้วก็จะไม่เชื่อฟังด้วยนะครับ แต่ถ้าว่าคุ้นเคยกันแล้วรู้จักกันแล้วจะเวลาเรียกก็จะมานะครับ โอ้ลองใส่ เล่นน้องหมานะครับนี่ครับ เพื่อนเพื่อน เอาเงิน ปะปะโอ้เล่นดินแล้วปะตรงปะปะ ดูต้องเล่นดินแล้ว นี่ เล่นดินแล้ว ปะทองเงิน ชอบอยู่แล้วนะครับเล่นดิน ดูคำใหญ่เลยนะครับคุณป้า อาจจะเล่นแล้ว นะครับ ส่วนน้องไอด้าก่อกวนนะครับ หาเรื่องนะครับหาเรื่องให้ป้าเล่นด้วยนะครับ เห็นน้องๆหมานะครับนี่ครับเห็น เพื่อนๆต่างสายพันธุ์นะครับ
เงินป้า ดิ
เออเออ จะเล่นดินแล้วนะครับแม่แม่ <laughs> ดูดูครับ อ๋อเล่นแล้วเป่าแล้ว ถ้าชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้าด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้าด้วยนะครับเข้ามาให้กำลังใจน้องและทองเงินด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ